โอ้ สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง ขนมครับจากพี่สาวโคราชครับไปให้นักดนตรีก่อนครับพี่น้องนี่ขนมขนม สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีของผมน้ำบอนี่
ไปให้นักดนตรีก่อน
โอเต
พี่สาวโคราชแก ให้นักดนตรี6กระปุก บรรยากาศหลังหาดหลังเวทีพี่น้องครับไปขึ้นทั้งหาดก้อนบัดนี่ สวัสดียามมื้อแลงที่ โมนำเหรออันนี้ของนักดนตรี ให้โมนำมาจันว่าทั้งคนว่า น้องโมกับแม่พรนะครับ ไปแล้วขึ้นทั้งหันให้นักดนตรีก่อนบาทพี่น้อง เอาสวัสดียามมื้อแลงนะครับเด้อกบินบุรีกบินบุรี นะครับขอบคุณพี่สาวโคราชครับสำหรับขนม อาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรี ขนมขนม จากพี่สาวโคราชคนละอัน เอาเลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาเลยครับจานดำ จานดำจานทีม
ขอบคุณพี่สาวครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
จานต้อมจานนิโน่น้ำเด้อ
ขอบคุณเสียโดนครับ ผมสองอันป่ะครับ
ของต้อมน้ำ อันนิโน่น้ำนี่ที่ เมกน้ำ ครบคนพอดีหกคนเด้อ ให้มิกด้วยให้นีโน่ด้วย
พอดีครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ปาดโต แน่นอนแน่นอนมันนี้จานดำมาฮอดแล้วครับพี่สาวโคราช จวดจัดมาเลี้ยง จานมิกกับนีโน่พอท่านมา จานโดนจานต้อม จานต้อมพอท่านเห็น ก็เลยให้ เอาไปกินมาเลี้ยงแก้ง่วง ขอบคุณพี่สาวโคราชนะครับ บนเวทีครับตอนนี้นะครับที่ สนาม เดินวัดเดินวัดนะครับคนก็กำลังเข้ามาเฮ็ดบุญหลายหลายพี่น้องคนน่ะ นะครับทีมงานเฮาก็กำลังตั้งเครื่องดนตรี นะครับ บรรยากาศบนเวทีนะครับเนี่ยครับสดๆเลยนะครับ โอ้กวางคนขัดเหลื่อมขนาดเนาะกวางตัวนี้เนาะ ป๊าดโถขัดเหลื่อมขนาดเลย แฉกับเหลื่อมทุกใบเลยบัดนี่ โอ้ตัวนั้นไม่บ่นั่น โอ้เหลื่อมกลับๆเลยว่ะทองเหลืองของแท้เลย สวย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  โอ้เสน่ห์ไหมบ่ โอ้ ลายงามลายงาม
ลืมออกไปนั่นมาใส่ ลืมออกมาครับ
ว่าของเจ้าของเองเลยบ่นี่แน่นอนแน่นอนแน่นอน อ่ะขอบคุณพี่สาวโคราชนะครับขนมถึงมืออาจารย์นักดนตรีเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนโอ้ตัวนี้บอกของเจ้าเอาคือเขากับนาเถอะ พอดีตัวโนนิดว่าจะกินขนมอยู่ พอดีโนนิดว่าจะกินขนมอยู่
ออกไปคัดไปตัดเกียนไรไหมก็ออก
ไปป่านนี้เดี๋ยว ลงไปข้างล่างเอาถ้วยจูให้ น้องๆ น้องๆ อะไรน้องเอิญ นะครับซอยจุน้องเอิญ3 กล่อง นะครับจากคุณพี่สาวนะครับ นำหาก่อนเด้อบาดเด้ออยู่ใส่นอเสียออกข่อยกับพ่ท่านใดอยู่ ซอยจุเสียออก จันตุ้มได้ไปแล้ว กัดดีกับพ่ท่านเห็น นะครับเนาะเดี๋ยวนำหาน้องเอิญก่อนบัดนี้ น้องโมว่าขนมน้ำแน่ว่าสันว่าเอา จัดไปจัดไป ขออนุญาตนะครับตามหาน้องเอิญก่อน ทั้งครัวไม่อย่างกินน้อแรงไหนน้อ ทั้งครัวเรามีอะไรกินวันนี้ ตับบักฮงบักหอยเนี่ยขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แกงหมูใส่ฟัก
แกงยังเกาะ
แกงหมู
โอ้แกงหมูใส่บักฟักคักขนาดบาดนี่ จวดจัดจวดจัด ทางด้านยายปวงก็เฮ็ดบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือพี่น้องเอ้ย ขายดีมันยายปวง นางเอกอ้อน โอ้คือได้กินข้าว อาดมาหอดได้กินข้าวเลยตัวนี้จัดไปนางเอกอ้อน นางเอกไฮด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้นางเอกตัวนี้ นางเอกปวงบ่ได้น้องเขาเตี่ย
ได้เฮ็ดจ้า
ได้เฮ็ด <laughs> มาแรงเอาเรื่องไม่เลยเนาะ บ่เล่นก็บ่ได้เล่นจักเทื่อได้เนาะ
คือบ่มาบอกกันเนี่ย
ว่าจะได้นั่งเงือกอ่ะ
คือบ่ฮ้อนบ่แห้นเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนั่งเงือก
ฮะ
ฮะ
คือบ่บอกกันเนี่ย
แต่ว่าน้ำหายอดีอยู่นี่ เพราะท่านหอดอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพร้อมกันสิเอิ้นมาตุ่มห่วมกันด้วยยายเด้อเอา ไอ้กับเขาก่อนเจ้าเดี๋ยวเอื้อนตลก มาตุ่มห่วมกันเรื่องใหม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาซ้อมแล้วเฮาบ่ทันได้หันได้ห้อมอยู่เฮาบ่ทันได้เล่นจักเทื่ออยู่นะครับจากลองเบิ่ง ลองเล่นเบิ่งมื้อแลง เอาว่าจะได้พ่อใหญ่ <laughs> นักเลงไว้เศร้า ตันตันตัน อีนางอีนางมีจักสาวบ่อีนางอีนางไม่กูเลยตีจักสาวเลยตีอีนางนะเออ <laughs> นักเลงไว้เศร้า น้องเอิญอยู่ไหนเนาะน้องเอิญนี่เนาะนำหาน้องเอิญก่อน ไปในทีมงานขอเสียออกได้ไปซอยจูน่ะ ไปเอาซอยจูไป มา ซอยจุ จากพี่หมวดแดง ก็จัดไหนไปมาลูกตูเราได้จังจะเต่าโอ้มาไล่ไปนี่ ปาดลวกว่ะโอ้ยเอาว่าจังว่ากัน จังว่ากันจังว่ากัน ซอยจุหนึ่งกล่อง ใช่ล่ะพี่เด้อมองเขาอยู่พี่เด้อเจ้าอยู่ใส่นี่
พี่เราว่ายืนใช่ไหมพี่เรา
นี่เด้เนี่ย นี่ละอยู่นี่ละมันจะใกล้รถข่อย
ครับ
เอาเลยกล่องนึงเลยนะ
ขอบคุณมากมากครับ
พี่หมวดแดงแล้วสิมาหาเขาอยู่ปทุมธานี
ครับพอดีแล้ว
โอเค
ครับพ่ออ้วน
เนาะ โอเคครับ
พูดหลายๆครับ
ครับโอ้ยขนมคน
เอาของข่อยมา
เอาขนมข่อยไว้ก่อน เหลือเอ็ดดี้ครับนั่ง อันนี้เหลือเอ็ดดี้ครับ กับน้องอันยังก็น้องเอิญนะครับ ขอบคุณขนมจากพี่สาวโคราชครับโอ้ยังอยู่จักปุกเนาะบัดนี้เนาะขนมข่อยเนาะ เหลืออยู่กี่กระปุกเนี่ย ขนม3 ปุก 200 3 ปุก 200พี่น้องยังอยู่จักปุกบนนี่เดี๋ยวนำมาก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลืออยู่10 ปุกครับผมโอเค3 กระปุก200ว่าสั่นเพิ่นว่า พี่น้องเพิ่นทักมากก็เลยเอาตามนี่ละ นะครับซอยจูนี่เบิดแล้วนะครับมื้อนี้นะครับครบแล้วตาน้องเอิญครับเอ็ดดี้นะครับเอ็ดดี้กองหนึ่งจากพี่หมวดแดงน้องเอิญจากพี่สาวนะครับ จากพี่ จันทิมานะครับเนาะพี่สาวนะครับน้องเอิญเพิ่น ซื้อให้3 กล่องนะครับ นำหาน้องเอิญก่อนบ่ทันเห็นน้องเอิญอยู่ ผู้ใดเห็นน้องเอิญได้นั่งอยู่ทางไหนเนาะน้องเอิญเนาะ บ่ทันเห็นบ่ โอ้น้องนิดได้แล้วเด้อขนมนะ ขนมให้จานดำแล้วเด้อขนมเด้อพี่สาวโคราชจัดให้แล้ว1 กระปุก
ขอบคุณพี่สาวโคราช
จ้า อาจารย์ดำว่าจะเอามาให้เพื่อนอยู่ดอกว่าสั่นจัดเอา ย่างหัวเต้าไห้ว่าหันเห็นไหมเต็นน้องเอิญอยู่ไหนเต็นน้องเอิญ บาทอยู่ใส่เนาะบาทไหนเนาะ ผู้ใดเห็นเต็นน้องเอิญเนี่ยเห็นเต็นน้องเอิญไหม รถไหนอ่ะ อ๋อว่าจะเอาซอยจูมาให้มันเสร็จจะได้ปิดคลิปนะ โอเคโอเคโอเค โอ้ยอยู่ทางหลังห่านพี่น้องเอ้ย เต็มเปี่ยมเลย เอ้าสาวน้อยเสื้อแดงมาจากไหนนี่ น้องไฮตัวนี้โอ้ยมาเป็นน้องเอิญ <laughs> มาลูกมา โอเคโอเคโอเค น้องอยู่เทิงรถอยู่ว่าสันต้องมารถส่วนตัวว่าสัน ผู้ใดหอบยังมาลุงมาลั่งในนอกไปนอก ผู้ใดได้ผู้ใดหอบกระสอบ ในหอบกระสอบผู้ใดหอบเสื้อสวัสดีครับ ครับผมอสเกษตรอินทรีย์ครับผมมาแล้วครับ <laughs> ใส่ละเต้นละพ่อ โอเคครับผม เอาลูกสาวค่อยมาแล้วลูกสาวค่อยมาแล้วมากับใครบ้างในลูก จ้า
วิ่น
พี่ทางเขาทั้งพี่ลูก มาแล้วลูกสาวค่อย ใส่ละเต้นเจ้าของอยู่ทางไหนล่ะลูก
นั่งกับพี่บน
ว่าโอ้นั่งกับพี่หนุ่มบนนี่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อยู่รอดนี่แหละเข้าไปดูเลยลูก พากันไปไหนเนี่ยสองสาวเนี่ย
ไปซื้อไฟ ปีเต็นท์ค่ะไฟมัน
โอเคโอเค ยายมาแต่ไสนั่นยายยาย ยายเอ้ยมายัง มายังยายถือกระตาหมากมา
เอกแม่หลา
ว่าหาลูกหาหลานบ่ยาย
หาลูกหาหลานได้ยินว่าหลานมาล่ำรอนี่
โอ้ เออยายอยู่แถวนี้บ่
อันยาย
อยู่บ้านไหนล่ะยาย
บ่ได้อยู่แถวนี้ดอกยายมาแต่ไกลอยู่
โอ้มาแต่ไกล
มาแต่ทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นล่ะ
เออเอายายเอาน้ำหาเด้อลูกหลานเด้อยายเด้อ
หาเขา
เอาใส่จูเอาใส่จูหมอนั่น บ่แม่น มาใส่จูเอาใส่จู เออสวัสดี ใส่จูใส่จูอยู่จากพี่หมวดแดง มาพอดีเลยเหลือน้องเอิญบัดนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปยายไปน้ำหาลูกหาหลานยายเอ้ย ไป น้ำหาลูกยายเอ้ย <laughs> อ้าวพี่หมวดแดง ครับผม
แดงนะครับลำนำเด้อครับเด้อ
โอเคครับ มาแต่มาหอด คือมามืออื่นพุ่น
บ่ มามือมายังผม
อ้าวยายเดี๋ยวมาเห็นหลานอยู่บ่ยาย เอาไปน้ำหายายน้ำหา เอาเหลือน้องเหลือของน้อง เหลือน้องเอิญคนเดียวนะครับจากคุณพี่ จันที่มานะครับเหลือน้องเอิญคนเดียว3 กล่องเลยนะครับ เอาเห็นกันแล้วบ่โอ้ยน้ำหา เอิญนี่แหละเอิญ
สวัสดีค่ะ
แม่คุณแม่จันที่มา
ขอบคุณแม่จันที่มานะคะ
ให้ซอยจุ3 กล่อง
แม่ฮะ
น้ำหาตัวเพื่อสิเห็นพี่น้องเลยเนี่ย
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่กินซอยจุได้นิดหน่อย
เอาสั่นทีไปสั่นไป
นิดหน่อยครับกล่อง
โจรว่ามืด
อุ้ย
เออพอดีเลย นี่ไงตั้งอยู่ใน3 กล่องอะไรลูกเนี่ย นี่
พี่เฟรมสวัสดีค่ะ
มาใครจะกินซอยจุมานี่มีคน
เมื่อเราบอกพ่อ
หมดแล้ว
แบ่งไข่กล่องนึง
นี่ไง
เต้ามัดจุก
คุณแม่จันที่มา คุณแม่จันที่มาน้องเอิญมีแบ่งให้เพื่อนด้วยนะ แม่จันที่มา
ขออนุญาตแม่จันที่มาแบ่ง
โอเค ขอบคุณค่ะ ไม่ยัง อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิป จบคลิปก่อน
ขอบคุณแม่จันที่มานะคะ
ขอบคุณค่ะ น้องเอิญครับสุดท้ายเพื่อนเหลือ2 กล่องเลยโอเคครับ